ฮ่าหิวจังเลย มีอะไรกินบ้างนะ งั้นไปหาอะไรกินที่โรงอาหารดีกว่า
Don't stay awake for too long, don't go to bed.
ฮึมทำไมไม่มีอะไรให้กินเลยเนี่ย คิดถึงหอนึ่งไก่ที่ยายทำจังเลย แล้วน้องๆที่นี่เขาจะชอบกินอาหารอะไรกันนะ งั้นลองไปถามดีกว่า น้องชอบกินอะไรคะ
ชอบกินชาบูค่ะ
แล้วถ้าเป็นอาหารพื้นเมืองน้องชอบกินอะไรคะ
อ๋อชอบกินลาบค่ะ
อ๋อ แล้วถ้าพี่ให้น้องเลือกระหว่างอาหารที่น้องกินเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วก็อาหารพื้นเมืองน้องจะเลือกกินอะไรคะ
อ่าอาหารพื้นเมืองค่ะ
ค่ะ แล้วหมู่บ้านแม่กาหัวทุ่งน้องเคยได้ยินชื่อนี้หรือเปล่าคะ
เหมือนจะเคยได้ยินค่ะแต่ว่ายังไม่เคยได้ไปเลยค่ะ
น้องชอบกินอาหารอะไรคะ
ชอบกินข้าวไข่ข้นครับ
แล้วถ้าเป็นอาหารพื้นเมืองน้องชอบกินอะไรคะ
ชอบกินแกงฮังเลลาบเหนือครับ
ค่ะ ถ้าพี่ให้น้องเลือกระหว่างอาหารที่น้องกินเป็นประจำอยู่แล้วกับอาหารพื้นเมืองน้องจะเลือกกินอะไรคะ
อาหารที่กินเป็นประจำอยู่แล้วครับข้าวไข่ข้นครับ
ค่ะ น้องรู้จักหมู่บ้านแม่กาหัวทุ่งไหมคะ
อืมไม่รู้จักครับ
โอ้ยมาถูกไหมเนี่ย เออ เออที่นี่ที่ไหนอ่ะ
อ้าวว่าไง อ๋อ ที่นี่ก็คือหมู่บ้านแม่กาหัวทุ่งหมู่ที่ สิบสอง ตำบลแม่กา อำเภอเมืองจังหวัดพะเยายังไงล่ะ
อ้าวแล้วมาทำอะไรอ่ะ
อ๋อ เรามากำลังมาเตรียมหาวัตถุดิบในการทำกิจกรรมวันนี้ไง
กิจกรรม
กิจกรรมที่พวกเราจะลงชุมชนร่วมกับชาวบ้าน ในการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของหมู่บ้านแม่กาหัวทุ่งยังไงล่ะครับ
อุ้ยฟังชื่อก็น่าตื่นเต้นแล้วอยากไปดูแล้วสิว่าเขาทำกิจกรรมอะไรกัน
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูทางนี้เลย ไปไปกันเลย
โอเคไปเลย สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านแม่กาหัวทุ่งนะคะ วันนี้พวกเรานิสิตทันตแพทย์จะมาพาทุกคนมาเรียนรู้วิถีชุมชนค่ะ โดยพวกเราทุกคนนะคะ จะมาเรียนรู้การทำอาหารพื้นบ้านของที่นี่กันค่ะ ไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูโซนแรกกันเลยนะคะ นะ อันนี้กำลังทำอะไรกันอยู่คะ
กำลังพับใบตองค่ะ
อ๋อถ้าใบตองเราจะเอาไปทำอะไรคะ
เราจะเอาไปจัด จัดถาดทำเป็นขันโตก
อ๋อโซนนี้นะคะเขาจะพับใบตองแล้วก็เอาไปจัดเป็นขันโตกในการใส่อาหารนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูโซนต่อไปกันเลยค่ะค่ะเรามาดูโซนนี้กันดีกว่านะคะตอนนี้ กอยกำลังทำอะไรอยู่คะ
หั่นมะเขือค่ะ
มะเขือนี้เขาเรียกว่ามะเขืออะไรคะ
มะเขือเปราะค่ะ
แล้วมะเขือเปราะนี้เราใช้ไปทำอะไรคะ
ห่อนึ่งไก่ค่ะ หรือว่าห่อหมก
ได้แล้วค่ะ ห่อนึ่งไก่นะคะแล้วเพื่อนๆกำลังทำอะไรกันอยู่คะตอนนี้
ตอนนี้นะคะ เพื่อนๆกำลังเด็ดใบผักหวานนะคะ ตรงนี้ก็ผักหวาน ส่วนนี้เป็นใบที่เขาจะเอาไปใส่ในเมนูห่อนึ่งค่ะ
ค่ะแล้วผักหวานนี่เขาไปทำเมนูอะไรกันคะ
ทำอะไรนะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราจะพามาดูเชฟของเรานะคะเรามารู้จักกับเขากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พอแล้วค่ะ เชฟคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะเชฟบะค่ะ
อะไรนะคะ
เชฟบะค่ะ
อีกรอบหนึ่งค่ะ
เชฟบะค่ะ
อยู่กับเชฟบาค่ะนะคะวันนี้เชฟมาทำเมนูอะไรคะ
แกงผักหวาน ใส่ไข่มดส้มค่ะ
เอ๊ะแล้วผักหวานหน้าตาเป็นยังไงนะ เออเชฟชิมให้ดูหน่อยได้ไหมคะว่าผักหวานนี่เขาหวานจริงหรือเปล่า อืม อร่อยตอนนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์เชฟทั้งสองคนนะคะว่าเขามีเทคนิคในการสับปลายังไง เออเชฟเต้าหู้คะมีเทคนิคในการสับปลายังไงให้แบบได้ละเอียดแล้วก็รวดเร็วอะคะ
ก็คือ เราต้องมีมีดเฉพาะทางนะ
ใช่ค่ะต้องใช้มีดเฉพาะทางนะคะแล้วก็ยังไงต่อคะ
แล้วก็ตอนสับเนี่ย ถ้าเนื้อมันแตกออกเราต้องทำให้มันเข้ามาอย่างนี้
อ๋อเนื้อ
ก้อนใหญ่ๆมันจะได้โดนสับไปด้วย
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้เราไม่มีเครื่องปั่นนะคะ เราทำแบบว่าวิถีชาวบ้าน
ใช่ค่ะถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปด้วยเนาะทำเสร็จก็คือกล้ามขึ้นพอดีนะคะ ค่ะแล้วเชฟปิงนะคะมีเทคนิคยังไงในการสับปลาคะ
นี่แหละครับ เราต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนครับแล้วค่อยสับมันจะ ได้ความรวดเร็วมากขึ้นครับ
ค่ะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนแล้วค่อยมาสับทีหลังนะคะจะได้รวดเร็ว
แล้วทีนี้เราก็เริ่มสับได้เลยเป็นกองแล้วเราก็เริ่มสับได้เลยครับ
ค่ะเอาไว้เป็นกองแล้วก็สับได้เลย เฮ้ยกลิ่นหอมอะไรอ่ะท่านผู้ชมได้ได้กลิ่นอะไรไหมคะเดี๋ยวเราตามกลิ่นไปดูกันเลยค่ะ เฮ้ย ต้นเหตุมันอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะว่าเขากำลังคั่วอะไรกันอยู่ สวัสดีค่ะนี่กำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังคั่วไก่ครับ
คั่วไก่แล้วคั่วเสร็จแล้วเราจะเอาไปทำอะไรคะ
จะไปทำเป็นห่อนึ่งไก่ครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็จะไปนึ่ง
อ๋อทำเป็นห่อนึ่งไก่แล้วก็เอาไปนึ่งนะคะ คือกลิ่นหอมมากๆากเลย รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่โซนขนมหวานกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เพื่อนว่าเขาทำอะไรกันแล้วก็ขนมหวานจะหวานเท่าคนชิมหรือเปล่านะคะ ตอนนี้อันนี้คือขนมอะไรคะ
เอ่อข้าวต้มมัดค่ะ
อ๋อข้าวต้มมัด อยากดู reaction หน่อยค่ะว่าข้าวต้มมัดรสชาติเป็นยังไง
ค่ะ
เขาต้องกินกับอะไรไหมคะ
ก็ปกติเขาก็ถ้าเราชอบหวานก็ คลุกกับน้ำตาล
คลุกกับน้ำตาลแล้วเราหวานไหมคะ
หวานอยู่แล้วค่ะก็เลยไม่ต้องเติมเพิ่ม
หมายถึงเป็นสาวหวาน
อืมเบาหวาน ต้องกิน
ชิมเลยค่ะ ชิมเลย อยากดู reaction
โอ้ยกิน
ว่าจะอร่อยหรือเปล่า
ชิมจนอิ่มแล้วเนาะ อืม
เป็นยังไงคะ
อีกาเหมาะขนาดเจ้า
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะอาหารก็มาครบแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มกินอะไรก่อนดีนะ ลาบแล้วกันค่ะ ลาบปลา
อืม เมื่อกี้ได้ข่าวว่าไม่ได้ขยับอะไร เดินมาเลยไม่ได้
อืม ลาบหมูค่ะไม่ใช่ลาบปลา อร่อยมากเลยค่ะ ค่ะจากการที่เราได้ลงชุมชนไปเรียนรู้วิถีชาวบ้านในวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้การทำอาหารพื้นเมืองหลายอย่างเลยค่ะ แต่ว่าที่บิ่มชอบมากที่สุดก็จะมีอยู่สองเมนูด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแกงผักหวานไข่มดแดง และก็ห่อนึ่งไก่ค่ะ ซึ่งอาหารทั้งสองอย่างนะคะ ก็จะมีคุณค่าทางโภชนาการที่แตกต่างกันไปค่ะ อย่างแกงผักหวานไข่มดแดงนะคะ ก็จะมีวิตามินซี แล้วก็เบต้าแคโรทีนสูง ซึ่งมีส่วนช่วยในการมองเห็นค่ะ แล้วก็ยังมีฟอสฟอรัสและก็แคลเซียมสูงที่มีส่วนช่วยในการให้ร่างกายของเราแข็งแรง และก็สุขภาพมีสุขภาพฟันที่แข็งแรงค่ะ แล้วก็ห่อนึ่งไก่นะคะ ก็จะมีสมุนไพรหลากหลายชนิดเลยค่ะ ที่เราโขลกรวมกันกับน้ำพริกในการเอาไปคั่วกับไก่นะคะ ซึ่งก็จะมีตะไคร้ค่ะที่มีส่วนช่วยในการบรรเทาอาการหวัด และก็กระเทียมจะมีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อในร่างกาย แถมยัง ช่วยในการต่อต้านโรคมะเร็งอีกด้วยค่ะ พวกเรานิสิตคณะทันตแพทยศาสตร์ ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ